สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงภาษาจีนทางใต้ ภาษาจีนทางเหนือที่ใช้ต่างกันนะครับ ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ ก็จะมีบางเมืองหรือบางมณฑลทางเหนือและทางใต้ มีการใช้ภาษาที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหลักๆ คือแบ่งเป็นทางใต้กับทางเหนือของจีนนะครับ ไปดูกันนะครับ มะเขือเทศ ทางใต้จะใช้คำว่า 番茄 番茄 ทางเหนือจะใช้คำว่า 西红柿 西红柿 กะหล่ำดอก ทางใต้จะใช้คำว่า 花菜 花菜 ทางเหนือจะใช้คำว่า 菜花 菜花 ช้อน ทางใต้จะใช้คำว่า 调羹 调羹 ทางเหนือจะใช้คำว่า 勺子 勺子 จักรยาน ทางใต้จะใช้คำว่า 单车 单车 ทางเหนือจะใช้คำว่า 自行车 自行车 คุณตา ทางใต้จะใช้คำว่า 外公 外公 ทางเหนือจะใช้คำว่า เหล่าเย่ เหล่าเย่ คุณยาย ทางใต้จะใช้คำว่า 外婆 外婆 ทางเหนือจะใช้คำว่า เหล่าเล่า เหล่าเล่า รู้ ทางใต้จะใช้คำว่า 晓得 晓得 ทางเหนือจะใช้คำว่า 知道 知道。
ทำอาหาร ทางใต้จะใช้คำว่า烧饭烧饭ทางเหนือจะใช้คำว่า做饭做饭เดทกัน คบกัน ทางใต้จะใช้คำว่า谈恋爱谈恋爱ทางเหนือจะใช้คำว่า搞对象搞对象กระติกน้ำร้อน ทางใต้จะใช้คำว่า热水瓶热水瓶ทางเหนือจะใช้คำว่าหนวดหู หนวดหูไม้ถูพื้น ทางใต้จะใช้คำว่า ทั่วปะ ทั่วปะ ทางเหนือจะใช้คำว่า ตุนปุ ตุนปุเหรียญ ทางใต้จะใช้คำว่า อินปี้ อินปี้ ทางเหนือจะใช้คำว่า กังเปิง กังเปิงไม้กวาด ทางใต้จะใช้คำว่า เศร้าปะ เศร้าปะ ทางเหนือจะใช้คำว่า เฉาโจ เฉาโจพูดไร้สาระ ทางใต้จะใช้คำว่า ล้วนจาง ล้วนจาง ทางเหนือจะใช้คำว่า หูซัว หูซัวส่งพัสดุส่งของ ทางใต้จะใช้คำว่าจี้ตงซี จี้ตงซีทางเหนือจะใช้คำว่า เหยาตงซี เหยาตงซี อะไร ทางใต้จะใช้คำว่า什么什么 ทางเหนือจะใช้คำว่า 啥啥。